ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประถาดขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะมื้อนี้ได้เวลานัดหมายกันแล้วนะคะ ที่ป่ากล้วยบริเวณเดิมค่ะแอเรียของเฮานะคะเฮาสิมาทำการฟันต้นกล้วยอีกคือเก่าค่ะ ตัดกล้วยขายค่ะ ตามออเดอร์ของพ่อค้าค่ะนะคะ ไปกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มันสุกอยู่ไสบุ
อ้าว หมดละ ซูเตอร์มาให้สามสิบเกลือไหมไอ้สามสิบบีเนี่ย
เออ เออ เอามาเกลือนี้ อะไรคือสามสิบวิ
สามห้า
มา
ซูเตอร์เอามาให้
เอามาจากไหน
เขาเหมาหมดแล้ว เอามา
อ่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับนี่ เอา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  อย่าให้มันกระแทกเด้ เดี๋ยวลูกไม่สวย เออ มื้อนี้ มื้อนี้เขาจะทำการทายอย่างเดียวค่ะ <laughs> เออ เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาฟันมันหรอก
โอ้ยมันขาดไปโลด
เพราะเรามีพนักงานนะคะ วางเบาๆ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ปีเอาไหมปลีน่ะ
เอ๊ะ มีอยู่เลย
มีอยู่ต้องเอาไม้สอยเอา มันไม่ถึงหรอกปลี
ไหนพี่พี่เฉย
เบาๆเด้ออันนี้น่ะ มันไม่มีอะไรค้ำยันเด้
หลบด้วยเจ้า วิ่งขาว่าทันดิ
เบาๆค่อยๆโน้มค่อยๆโน้ม
แม่
ฟันทางนู้นสิมันถึงจะลงมาได้
เดี๋ยวสิมันยิ้มสิ
พอพอพอโน้ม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 
ค่อยๆตะล่อมมันทำตัว
ระวังหัก ระวังตูดหัก เมื่อวานนี่ไปฟันอยู่หลังบ้านตูดหัก ล้มตกลงดิน เละหมด แตกหมด
ส่วนไปทางไหน
สุกแล้วนี่ นี่ สุกไปหวีหนึ่งแล้วนี่ เอาไปให้เต่า นกมาจิกกินแล้ว เอ้ย นกมากิน
ช้ากว่าหน่อย
อืม เออ เดี๋ยวค่อยไปเอามันหาง่ายอยู่หรอก นี่ เออไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะไปฟันมัน สิพามาเบิ่งของแปลกพี่น้อง นี่มาออกเครืออยู่กลางต้นลำต้น มึงเนี่ย มาออกเครืออยู่กลางลำต้นค่ะมันแท่งออกมาได้ยังไงนี่ เออนี่ออกมาจากกลางลำต้นเลยนี่ ฮะ
ทูบไหม
ไม่ต้องใช้ธูปรุ่นนี้ต้องเอาแป้งอย่างเดียว มาออกเครืออยู่กลางลำต้นมันแทงออกมา
เอาเป็นจะเป็นตั้งหูหวยอีหลีใช่ปะ
นี่ไง เออมันมันแทงออกมา
นับลูกไหม
ปีมันยังติดเลย
นับนับเครือเนี่ย
มันจะนับได้ยังไงล่ะ
ปัดโธ่ นับยากเลยนี่แต่ตัว
ไหน เนี่ยปีมันยังไม่สุดเลยนะนั่น
ฮ่าเดี๋ยวน้อง
ปี
พวกน้องบัวก็อยู่ข้างในอีกแล้วเนี่ย
ปียังติดอยู่เลยนั่น
เฮ้ยปีมทิ่มไปในต้นด้วย
เออปีมันยังทิ่มอยู่เลย
เอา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  เอาแป้งมาดู
ไม่มีแป้งจะเอาแป้งมาจากไหน เอาไว้นั่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นับหวีเต็มป่ะวะ
มันจะไปต่อได้อีกอยู่ด้วยนั่นมันยังไม่สุดปีด้วยนั่นน่ะ
อ๋อ นับแค่นี้เนี่ย หนึ่งสอง โอ้โหแล้วหวีที่ถ้าได้เกินว่าคุณ
ก็อย่าไปเอาหวีที่ไม่เกิดสิเอาถ้าว่าหวีเกิดสิ
หนึ่งสอง สาม แหมเอ้ยข้างในมองไม่เห็นวะ หนึ่งสองสามสี่
มันจะใหญ่อยู่นะนี่
ห้า หก โอ้ยนับไปได้แต่วะ
มันสิใหญ่อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนมานับแท้
หุ่นต้นมันดีอยู่เด้แต่ว่ามันแห่งอันนั้น
ว่าต้นมันแตกซื่อๆป่ะวะมันวะ
เออนี่ ต้นมันตายหมดแล้วนี่ เนี่ย
เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้ามาลอง
ตัดไม่ไหวไม่หวาด ใช้ไม่เป็นถ้าใช้เป็นจะเอามาตัดอยู่ ไปพี่น้อง ไปอีกค่ะ เบิ่งกันยาวๆไปเลยนะคะ เออนึกว่าอยู่ฝั่งนี้แหละ เอาอันที่เราเหลือไว้นะ มีเครือหนึ่งที่เราเหลือไว้นะ
คุณ
เออ อ้วนไหม เออเอาเลยนะ ระวังอันนั้นมันหัก ดึงลงมาให้มันสุดก่อนค่อยฟัน เออนั่นแหละ
ฟันเอาด้วย
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ทีนี้งานจบเลย ใส่บ้านเขาบ่
ฮะ
ไปล้มใส่บ้านเขาบ่
บ่มันอันนั้นใบมันสุดแล้ว ก็ฟันลงทีละครึ่งนี่ นี่พี่น้องได้หกเครือรวมทั้งหมดอุ้ยอันนี้ยังคือเก่าอยู่ เห็นบ่ถ่ายแบบไกลๆเลย ห้างมิมน้อยดิฉันค่ะ มิมน้อยดิฉัน <laughs> ห้างมิมน้อยดิฉัน สวนมะเขียบคือเก่าแล้วค่ะ ลืมถ่ายผลสำรวจ ผลสำเร็จให้เบิ่งยอดรวมให้เบิ่งว่าได้จักเครือ เนาะพี่น้องเนาะ พ่อค้าก็ฟ้าวฟ้าวดอก ดิฉันก็มาถ่าย แบบฟ้าวๆเดี๋ยวดิฉันจะไป หาปีกล้วยไปให้เพิ่นกันค่ะว่าซั่น เนาะ อันนี้จะเอาไปให้ลูกๆเต่าค่ะเอาไปบ่มกินเนาะ เครือนี่ น้อยๆนี่ เอาไปบ่มกิน พาพี่น้องไปต้อยปีกันค่ะ โอ้แค่นี้ก็สิได้อยู่นี่ นี่ ปีกล้วยน้อยๆน้อยๆ ปีกล้วยค่ะปีกล้วย อันนี้ปีน้อยๆนิดๆเนาะ น้อยนิดติดต้อย กล้วยบ่ได้บำรุงบ่ได้รักษาบ่ได้ทำความสะอาด กล้วยหกๆมันก็เป็นแบบว่า บ่สมบูรณ์ปานใด ปีน้อยๆนิดๆ ใส่ล่ะ เสียแล้ว หาบ่เห็นโอ้นี่ นี่ บ่มีผู้ถ่ายให้ขากล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้อง สองปี ว่ามันมีสามปีอยู่ แต่ว่าอยู่ไสดอกวะ หาบ่เห็นมันหลงหม้อง โอ้ยนี่ มันสิบ่แก่แล้วบ่นี่ อันนี้สวนคุณยายอีกค่ะ คุณยายอีกคุณยายหนึ่ง